One, two, three.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณตวรรณ สอนวนิยาลักษณ์ รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสามหกห้า ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวนพมาศ ขสุทธะ รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่สองศูนย์ ค่ะ ในการทำงานครั้งนี้นะคะ ก็รับหน้าที่เป็นคนตัดต่อค่ะ โดยในการตัดต่อครั้งนี้นะคะ จะใช้เป็นแอป InShot นะคะ ดิฉันก็นำแอนิเมชันที่เพื่อนทำนะคะ มาหาเสียงประกอบวิดีโอนะคะ แล้วก็นำมาตัดต่อคลิปให้มันต่อกันค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อของเพื่อนแต่ละคนลงไปนะคะ แล้วในการตัดต่อ การอธิบายของเพื่อนให้ตรงกับคลิปวิดีโอด้วยค่ะ ก็ดิฉันเชื่อว่างานจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าไม่มีทุกคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภัสสร นรินทร์ รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่สองหนึ่ง ค่ะ รับหน้าที่วาดแอนิเมชันประกอบฉากค่ะ ได้วาดทั้งหมด หก ฉาก จะมีฉากประกอบบรรยาย สาม ฉาก แล้วก็ฉากแนะนำ สาม ฉากค่ะ อืม อันนี้ฉากแนะนำ ฉากแนะนำสมาชิกกลุ่มค่ะ แล้วก็ฉากสุดท้ายฉากจบค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนภัสวรรณ เวชกุล รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่สองสี่ ค่ะ รับหน้าที่ทำสตอรี่บอร์ดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นสรุปเรื่องที่จะทำนะคะ สรุปเขียนบนไวท์บอร์ดนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นสตอรี่บอร์ด รูปไม่ค่อยสวยนะคะ แต่เดี๋ยวแอนิเมชันเขาว่าสวยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัจจดีพัฒน์โสภา รหัส หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่ห้าสี่ ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพัศดี ขำอินทร์ รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด รับหน้าที่เป็นคนวาดรูปแอนิเมชันค่ะ ฉากนี้ ฉากเปิดอันนี้ แล้วก็ ฉากเปิดอันนี้ เอ้ย ฉากตัวอย่างสถานการณ์ แล้วก็ภัยพิบัติอันนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุพัชชา ภูแสงศรี รหัสนักศึกษา หกห้าสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดหก ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับมาตรา สองหนึ่งเก้า ค่ะ โดยที่กลุ่มของเรานั้นได้มีความเห็นต่างในมาตรานี้ และกลุ่มเราได้มีการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูเหตุการณ์นี้กันว่าเราเห็นต่างในมาตรา สองหนึ่งเก้า ยังไง ไปดูกันค่ะ นายเอต้องการจะสร้างบ้านไม้สุดหรูหลังหนึ่งนะคะ จึงได้ไปที่โรงงานไม้ของนายบี ทั้งสองคนเนี่ยได้มีการตกลงทำสัญญาซื้อขายไม้กัน โดยที่นายเอได้ตกลงซื้อขายไม้ของนายบีเนี่ยเป็นจำนวนสิบตันค่ะ รวมทั้งนายเอเนี่ยได้มีการเข้าไปเลือกคัดสรรไม้ในโรงงานไม้ของนายบีด้วยตนเองพร้อมทั้งได้จ่ายเงินไปด้วยค่ะ แต่ต่อมาเนี้ยได้เกิดมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ ส่งผลทำให้โรงงานไม้ของนายบีถูกฟ้าผ่าไฟไหม้เสียหายทั้งหลัง และรวมไปถึงกองไม้ของนายเอที่อยู่ในโรงงานด้วยค่ะ นายบีเนี่ยไม่มีกองไม้ที่จะส่งมอบให้แก่นาย เอได้ เนื่องจากว่าถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว นายเอจึงเรียกร้องขอให้นายบีเนี่ยคืนเงินค่าไม้ที่ตนได้จ่ายไปทั้งหมดให้แก่ตนค่ะ
ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาสรุปจากข้อเท็จจริงดังกล่าว ก็คือการที่นายเอเนี่ยได้เลือกกองไม้ไว้พร้อมกับชำระเงินแล้ว ก็ถือว่ากองไม้ที่เลือกนั้นเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งเก้าห้า วรรคสอง และเมื่อเกิดเหตุสุดวิสัยซึ่งไม่ใช่เป็นความผิดของนายบีที่เป็นลูกหนี้ที่จะต้องรับผิดชอบ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองหนึ่งเก้า วรรคหนึ่ง ที่ได้วางหลักไว้ว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายหลังที่ได้ก่อหนี้ และลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ดังนั้นผลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองหนึ่งเก้า วรรคหนึ่ง ลูกหนี้หลุดพ้นจากการชำระหนี้ ทำให้นายบีเนี่ย จึงไม่ต้องรับผิดชอบต่อนายเอที่เป็นเจ้าหนี้ ความเสียหายดังกล่าวจึงตกเป็นทรัพย์แก่นายเอตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองหนึ่งเก้า วรรคหนึ่ง
แต่พวกเราเห็นต่างว่ามันไม่ยุติธรรมกับนายเอซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ทำไมกฎหมายถึงคุ้มครองแค่ลูกหนี้ ทำไมเจ้าหนี้ต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ฝ่ายเดียว ทำไมเจ้าหนี้เสียเงินแล้วไม่ได้สิ่งของ กฎหมายยุติธรรมจริงไหม ดังนั้นในความเห็นของพวกเราเห็นว่า แม้ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นแม้ลูกหนี้จะไม่อาจคาดถึงได้ และไม่ใช่ความผิดของลูกหนี้ แต่เนื่องจากไม้ยังอยู่ในความดูแลของลูกหนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นพวกเราคิดว่าการที่จะทำให้ความเสียหายตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้อยู่ฝ่ายเดียว นั้นไม่ยุติธรรมแก่เจ้าหนี้ และเราเห็นว่าควรมีข้อตกลงที่เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย คืออาจจะให้ลูกหนี้ส่งมอบไม้ให้ใหม่ หรือคืนเงินให้แก่เจ้าหนี้ครึ่งหนึ่ง เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย และไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบแก่กัน